เนี่ย
เดี๋ยวเราวาดรูปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะวาดรูปลงรูปนี้เข้าไป
ใช่เดี๋ยวเราเอารูปนี้มาใส่ลงไป
เป็นแทน
โอ้ใช่ นี่ใบไม้เห็นไหมใบไม้
วิ่งกันมาเลยแล้วเลยแล้ว
เมื่อกี้เราอยู่หอศิลป์ไม่ใช่เหรอ
หรือว่าเป็นเพราะภาพภาพนั้นแน่เลย
แล้วเราจะรู้มาได้ยังไง
แกเป็นใคร อยากทำอะไร แกต้องการอะไร ฉันคือ
เมื่อกี้อ่ะเรากำลังดูภาพเกี่ยวกับศิลปะเด็กประถมศึกษาอยู่ อยู่ๆมันก็ดูดพวกเรามาที่นี่อ่ะ เราจะทำยังไงดี
ใช่ พวกเธอช่วยเราหน่อยได้ไหม ช่วยเราหาข้อมูลนะเผื่อเราจะสามารถกลับบ้านได้
ได้สิ ที่นี่เรามีคุณครูศิลปะ
อยากรู้กันไหม
อยากรู้ค่ะ
ศิลปะหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ภูมิปัญญาหรือรสนิยมนะคะ โดยมีทักษะความเพียร ความคิดสร้างสรรค์ วิจิตรศิลป์นะคะ ในการสร้างสรรค์งานศิลปะค่ะ
ความรู้พื้นฐานของศิลปะ ความรู้พื้นฐานของศิลปะนั้นจัดอยู่ในแขนงของทัศนศิลป์ โดยมีการมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ องค์ประกอบศิลป์ ทัศนธาตุ สร้างและนำเสนอผลงานทางทัศนศิลป์จากจินตนาการ โดยสามารถใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม รวมทั้งสามารถใช้เทคนิควิธีการของศิลปินในการสร้างงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถวิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ คุณค่างานทางทัศนศิลป์ได้ มีความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างทัศนศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เห็นคุณค่างานศิลปะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยและสากล และสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ซึ่งนะคะรายวิชาศิลปะนะคะ สาระที่ 1 คือทัศนศิลป์นะคะ ทัศนศิลป์เนี่ยมีทั้งหมด 2 มาตรฐานด้วยกัน ซึ่งมาตรฐานการเรียนรู้ที่ 1 คือส1.1 และมาตรฐานการเรียนรู้ที่ 2 คือส1.2 นั่นเองค่ะ ซึ่งมาตรฐานการเรียนรู้ส1.1 นะคะ จะเป็นการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คุณค่าของงานทัศนศิลป์ มีการถ่ายทอดความรู้ ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ และชื่นชมผลงาน ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ ซึ่งมาตรฐานที่ 1.2 นั่นเองค่ะ มาตรฐานที่ 1.2 นะคะ จะเป็นความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างทัศนศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เห็นคุณค่าของงานทัศนศิลป์ที่พบที่เป็นมรดกของวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือภูมิปัญญาไทยและสากลนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่กล่าวมานะคะทั้งมาตรฐานที่ส1.1 และมาตรฐานที่ส1.2 นะคะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะจำเป็นจะต้องเรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้ เพื่อที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการเรียนวิชาศิลปะนั่นเองจ้า
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นความหมายของการจัดการเรียนการสอนศิลปะค่ะ การจัดการเรียนการสอนศิลปะเป็นรูปแบบของกิจกรรมที่เน้นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเจริญงอกงาม ทางด้านทักษะ ความรู้กระบวนการทางความคิด และทัศนคติ รวมไปถึงการเสริมสร้างคุณลักษณะนิสัยที่ดีในทุกๆด้านค่ะ การเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออกความคิดสร้างสรรค์ ผ่านกระบวนการทำงานศิลปะที่มีความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ประสบการณ์จากการปฏิบัติกิจกรรมศิลปะ โดยมีครูคอยให้คำแนะนำชี้แนะ ก่อให้ผู้เรียนเกิดความกล้าแสดงออกและมีความมั่นใจในตนเองค่ะ
องค์ประกอบการจัดการเรียนการสอนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ก็คือ 1. วัตถุประสงค์การเรียนการสอน 2. กิจกรรมการเรียนการสอน 3. การวัดและประเมินผลความรู้ความสามารถค่ะ หลักในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ผู้สอนเนี่ยควรให้การเรียนเป็นสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้เรียน ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ซึ่งผู้สอนเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกับผู้เรียน โดยมีกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ด้วยกัน 10 ข้อดังนี้ค่ะ 1. ศึกษารวบรวมข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล 2. วิเคราะห์เพื่อค้นหาศักยภาพของผู้เรียน 3. ร่วมสร้างวิสัยทัศน์กับผู้เรียน 4. วางแผนการเรียน 5. การแนะนำช่วยเหลือเรื่องการเรียน 6. การสรรหาสื่อและอุปกรณ์ 7. การให้ผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง 8. การสร้างพลังกำลังใจ 9. การร่วมกันประเมินผล และ 10. การเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ ในส่วนของรูปแบบการสอนนะคะ ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะของบทเรียน ผู้เรียนและสภาพแวดล้อมต่างๆ โดยสรุปไว้ 4 วิธีดังนี้ค่ะ 1. การสอนแบบแสดงให้ดูเป็นขั้นตอน เป็นวิธีการสอนที่ผู้สอนสามารถสาธิตการทำงานให้ผู้เรียนเนี่ยดูทีละขั้นตอน แล้วให้ผู้เรียนเนี่ยปฏิบัติตามได้ค่ะ 2. การสอนแบบให้ทำงานอิสระ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ตัดสินใจในการทำงานตามความพอใจของตนเอง 3. การสอนแบบสัมพันธ์กับวิชา สอนศิลปะให้สัมพันธ์กับวิชาอื่น 4. การสอนแบบแกนกลาง เป็นการสอนที่ผู้สอนและผู้เรียนร่วมกันกำหนดปัญหาไว้เป็นแกนกลางค่ะ
สื่อการเรียนรู้ศิลปะระดับประถมศึกษา ความสำคัญของผลงานศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เป็นกลุ่มสาระที่ช่วยให้ผู้เรียนนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการทางศิลปะ โดยกิจกรรมทางศิลปะนะคะ จะช่วยพัฒนาผู้เรียนทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ แล้วก็สังคมค่ะ ตลอดจนการนำไปสู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะ มีความเชื่อมั่นในตนเอง อันเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพค่ะ โดยความหมายของสื่อการสอนนะคะ สื่อการสอนนะคะก็คือหมายถึงวัสดุอุปกรณ์และวิธีการถูกนำมาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อเป็นตัวกลางในการนำส่ง แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ทักษะเจตคติ จากผู้สอนไปยังแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียนค่ะ ช่วยให้การเรียนการสอนนั้นดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ความสำคัญของสื่อการสอนนะคะ สื่อการสอนนะคะ ช่วยเร้าความสนใจให้กับผู้เรียน แล้วก็พัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาการดำรงชีวิต พัฒนาความคิดของผู้เรียนนะคะ สื่อการสอนเป็นสื่อตัวกลางที่จะทำให้ผู้เรียนนะคะ สามารถเข้าใจเนื้อหาง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้เรียนนะคะ สนใจเนื้อหาบทเรียนนั้นๆ ค่ะ
ครับ ประเภทของสื่อการสอนนะครับ คณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติได้กล่าวถึงประเภทของสื่อการสอนไว้ตามลักษณะได้ 3 ประเภท คือ 1. สื่อสิ่งพิมพ์ 2. สื่อเทคโนโลยี และ 3. สื่ออื่นๆ ครับ สื่อประเภทที่ 1 คือ สื่อสิ่งพิมพ์ หรือหนังสือต่างๆ ที่ให้ความรู้เป็นตัวอักษร 2. สื่อเทคโนโลยี คือสื่อที่สร้างจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ iPad ซึ่งสื่อเทคโนโลยีนี้จะสร้างมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอ ภาพยนตร์ รูปภาพ คลิปเสียง หรือหนังสั้นต่างๆ ครับ 3. สื่ออื่นๆ ได้แก่ บุคคล สถานที่ ธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อม กิจกรรมต่างๆ หรือวัสดุ เป็นต้นครับ
ความหมายของการประเมินผลงานศิลปะของผู้เรียนนะคะ หมายถึงการแสดงความคิดเห็นต่อผลงานศิลปะนะคะ อย่างเป็นระบบได้แก่ การสำรวจ การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ข้อมูลนะคะ ออกมาเป็นความคิดเห็นค่ะ และก่อนที่เราจะประเมินผลงานนะคะ ผู้ประเมินนะคะควรกำหนดจุดประสงค์ให้ชัดเจนนะคะ ว่าประเมินไปเพื่อสิ่งใดและเกิดประโยชน์อย่างไรค่ะ
การประเมินผลงานศิลปะของผู้เรียนระดับประถมศึกษานะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องรับการประเมินค่ะ เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์งานที่ดีขึ้นนะคะ ครูศิลปะนะคะจะต้องช่วยชี้แนะข้อเด่นชัดและข้อบกพร่องของงานศิลปะ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนาผลงานที่ดีขึ้น โดยครูศิลปะนะคะจะต้องมีจริยธรรมและมีความปรารถนาดีต่อผู้เรียนเป็นอย่างมากค่ะ
คุณสมบัติของผู้ประเมินผลงานศิลปะของผู้เรียนระดับประถมศึกษาค่ะ การประเมินผลงานศิลปะนะคะ ถือเป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคลค่ะ และการประเมินผลงานศิลปะของผู้เรียนระดับประถมศึกษานั้น ถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ ดังนั้นผู้ทำการประเมินนะคะ ควรมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษาค่ะ 2. ต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นกลางในการตัดสินค่ะ 3. ต้องมีความรักผู้เรียน มีความพึงพอใจในผลงานของผู้เรียนค่ะ 4. นะคะควรใช้วาจาและท่าทางที่เป็นมิตรค่ะ 5. นะคะ ควรมีประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะมาบ้างค่ะ 6. นะคะ ควรส่งเสริมและให้กำลังใจผู้เรียนค่ะ ไม่ควรตำหนิงานที่เล็กๆ น้อยๆ ของผู้เรียนค่ะ
แนวทางการประเมินผลงานศิลปะของผู้เรียนระดับประถมศึกษา การประเมินผลงานที่ดีจำเป็นจะต้องศึกษาหาข้อมูล และแสดงหาความรู้ใหม่ๆ ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ แนวทางการประเมินผลงานศิลปะของผู้เรียนที่ดีนะคะ 1. ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ผู้เรียน 2. เสนอแนวคิดใหม่ๆ ให้ผู้เรียนได้รู้จักปรับปรุงข้อบกพร่องของตัวเองค่ะ 3. ชี้แนะและสนับสนุนให้ผู้เรียนรู้จักสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ 4. ยกย่องชมเชยในความสามารถของผู้เรียน 5. ควรละเว้นผลงานในการประเมินด้านส่วนตัว 6. ควรประเมินผลงานในแนวทางที่สร้างสรรค์ค่ะ โดยให้เกิดประโยชน์ของผู้เรียนสูงสุดค่ะ
การบูรณาการจัดการเรียนรู้นะคะ หมายถึงกระบวนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ได้ฝึกทักษะตามความสามารถและความต้องการของผู้เรียน ให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ทางด้านสติปัญญา ทักษะ และจิตใจค่ะ เทคโนโลยีศาสตร์การสอนนะคะ หมายถึงการปฏิบัติเกี่ยวกับการออกแบบการสอน การพัฒนา การใช้ แหล่งการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน โดยยึดผู้เรียนออกเป็นศูนย์กลางค่ะ มากกว่าเนื้อหารายวิชา โดยการใช้อุปกรณ์และลักษณะสื่อผสม และการศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะ การบูรณาการศิลปะในระดับประถมศึกษานะคะจำเป็นจะต้องเชื่อมโยงกับทุกวิชาจนกลายเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ศิลปะ สามารถมีบทบาทในการเสริมสร้างความอยากรู้อยากเห็น จินตนาการ ความรู้สึก ค่ะสำหรับรูปแบบในการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะ สามารถจำแนกได้เป็น 3 รูปแบบดังนี้ค่ะ 1. จำแนกตามจำนวนผู้สอน 2. จำแนกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และ 3. จำแนกตามประเภทของการบูรณาการค่ะ
บทบาทสำคัญในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ศิลปะแบบบูรณาการ บทบาทของผู้นำสถานศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนนั้นมีบทบาทสำคัญในการดำเนินการ โดยการกำหนดรูปแบบวิธีการและนโยบายของการพัฒนาการเรียนรู้ เป็นผู้นำการวางแผนและส่งเสริมการนำไปปฏิบัติ จนถึงขั้นติดตามผลการดำเนินการ บทบาทของครูผู้สอน การจัดการเรียนรู้ศิลปะแบบบูรณาการที่ประสบความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับครูผู้สอนเป็นสำคัญ ความพยายามในการบูรณาการศิลปะกับการสอนในรายวิชา ครูมีบทบาทในฐานะพี่เลี้ยงหรือผู้อำนวยความสะดวกในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ประโยชน์ของการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ 1. การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการมีลักษณะการสอนที่ช่วยให้ผู้เรียนมีความรอบรู้ ฝึกทักษะการคิดหลายรูปแบบทำให้คิดกว้างขวางหลายด้าน 2. การจัดเนื้อหาความรู้วิชาต่างๆ นั้น อยู่ในลักษณะเหมือนชีวิตจริง 3. ผู้เรียนได้ฝึกทักษะต่างๆ เกิดความสนุกสนาน สามารถปลูกฝังค่านิยมที่พึงประสงค์ให้แก่ผู้เรียนได้ 4. การสอนแบบบูรณาการข้ามวิชาหรือระหว่างวิชานั้นจะลดการสอนที่ซ้ำซ้อน ประหยัดเวลาและสามารถลดภาระของผู้เรียนได้
วันนี้พวกเราขอบคุณพวกเธอกันมากเลยนะ เราอะได้ความรู้กันเยอะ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 เฮ้ยนั่นแสงมันตอนที่เราจะลงมาเลย
ไป
บ๊ายบาย